ผลการดำเนินงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สหกรณ์ออมทรัพย์ครูปทุมธานีจำกัด หกสิบห้า ปีที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูปทุมธานีจำกัด ทำหน้าที่เป็นสถาบันการเงิน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของสมาชิกทุกคน นับจากวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยเอ็ด ที่เริ่มดำเนินกิจการจนถึงปัจจุบัน คณะกรรมการดำเนินงานด้วยความตั้งใจเพื่อประโยชน์สูงสุดของสมาชิก เน้นมุ่งมั่นแก้ไขพัฒนาสู่ความมั่นคง บริการพึงพอใจ สุขใจการออม บริหารโดยหลักการสหกรณ์ ในด้านการบริการ เราพัฒนาระบบการให้บริการทางการเงิน ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยมีประสิทธิภาพ ทำให้สหกรณ์มีความมั่นคง ดังวิสัยทัศน์ที่ว่า มุ่งมั่นพัฒนาสหกรณ์ให้เป็นองค์กรเพื่อสมาชิก มีการบริหารงานที่เข้มแข็ง บุคลากรมืออาชีพ ปฏิบัติตามหลักธรรมาภิบาล ในปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สหกรณ์ออมทรัพย์ครูปทุมธานีจำกัด ได้บริหารงานโดยคณะกรรมการดำเนินการชุดที่ หกสิบหก จำนวน สิบห้า คน โดยมีคณะกรรมการอำนวยการจำนวน เก้า คนดังนี้ หนึ่ง นายสำเริงทองมอน เป็นประธานกรรมการ สอง นายนิเวศเกิดปราด เป็นรองประธานคนที่หนึ่ง สาม นายนิยมคงสำราญ เป็นรองประธานคนที่สอง สี่ นายโกเมศสุดประเสริฐ เป็นรองประธานคนที่สาม ห้า นายบรรลือศักดิ์กุลสิริ กรรมการและเหรัญญิก หก นางวันธนาสุขสาสุนี กรรมการและผู้ช่วยเหรัญญิก เจ็ด นายเฉลียวอารี กรรมการและเลขานุการ แปด นายกิติพัฒน์กุลจรัสอนันต์ กรรมการและผู้ช่วยเลขานุการ เก้า นายปรีชามีใหญ่ กรรมการอำนวยการ และมีคณะกรรมการจำนวน หก คนดังนี้ หนึ่ง รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ฉันทะ จันทเสนา กรรมการหน่วยอุดมศึกษาหนึ่ง สอง นายถาวรโสมนวัฒน์ กรรมการหน่วยอุดมศึกษาสอง สาม นายชำนาญฟองเพชร กรรมการหน่วยมัธยมศึกษาสอง สี่ นายธนบดีณรงค์ฤทธิไก่ กรรมการหน่วยอำเภอลำลูกกา ห้า นายวินัยชมพู กรรมการหน่วยอำเภอหนองเสือ หก นายธรรมนูญสร้อยเพชร กรรมการหน่วยบำนาญ โดยมีนางสาวเพ็ญศรีอังคชัยวณิชสกุล รักษาการผู้จัดการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูปทุมธานีจำกัด และมีที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ หนึ่ง นายปรเมศวร์อินทรชุมนุม อัยการอาวุโส สำนักงานการสอบสวน สำนักงานอัยการสูงสุด สอง นายกฤษณะเลิศวิชานันท์ อดีตศึกษาธิการจังหวัดปทุมธานี สาม ดอกเตอร์กำพลเจริญรักษ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตหนึ่ง สี่ นายคำโพบุญสิงห์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตสอง ห้า ดอกเตอร์อเนก ล่วงลือ ประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนนทบุรีจำกัด และกรรมการชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยจำกัด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีสมาชิกสามัญจำนวน หกพันสองร้อยแปดสิบสาม คน สมาชิกสมทบจำนวน สามร้อยแปดสิบเก้า คน รวมทั้งสิ้น หกพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง คน ในการดำเนินงานนั้น เรามีทุนเรือนหุ้น สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบล้านหกแสนสี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท ลดลง สามล้านเจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดสิบ บาท ปีนี้สหกรณ์มีทุนดำเนินการจำนวน สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบเก้าล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามสิบหก สตางค์ ลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน แปดแสนแปดหมื่นสี่พันหกสิบเก้า บาท สามสิบแปด สตางค์ ภายใต้การบริหารอย่างมีประสิทธิภาพ โปร่งใส ตรวจสอบได้ ตามนโยบายของคณะกรรมการดำเนินการชุดที่ หกสิบหก เราจึงได้รับความเชื่อมั่นจากสถาบันการเงิน สมาชิก และผู้ที่เกี่ยวข้อง ส่งผลให้สหกรณ์ของเราประสบผลสำเร็จอย่างดี สหกรณ์จึงขอรายงานผลการดำเนินงานดังนี้ ด้านการบริการได้ดำเนินการสินเชื่อระหว่างปีและรับฝากเงิน หนึ่ง ให้สมาชิกกู้เพื่อเหตุฉุกเฉินจำนวน เจ็ดร้อยสามสิบเก้า สัญญา เป็นเงินทั้งสิ้น สี่สิบล้านสองหมื่นห้าพัน บาท สอง ให้สมาชิกกู้สามัญจำนวน เจ็ดร้อยสามสิบสี่ สัญญา เป็นเงินทั้งสิ้น เจ็ดร้อยยี่สิบล้านสามแสนสามหมื่นสี่พัน บาท สาม เงินกู้สามัญเพื่อสวัสดิการจำนวน ห้าสิบเก้า สัญญา เป็นเงินทั้งสิ้น สิบเจ็ดล้านหกแสนสามหมื่น บาท สี่ เงินกู้สามัญเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตจำนวน เจ็ด สัญญา เป็นเงินทั้งสิ้น แปดล้านหกแสนสองพัน บาท ห้า ให้กู้พิเศษเพื่อเคหะจำนวน ยี่สิบสี่ สัญญา เป็นเงินทั้งสิ้น สามสิบสามล้านสองแสนสามหมื่น บาท หก เงินกู้สามัญทุนเรือนหุ้นจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สัญญา เป็นเงินทั้งสิ้น ห้าสิบห้าล้านสามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท เจ็ด โครงการการให้เงินกู้ช่วยเหลือสมาชิกที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จำนวน สองร้อยห้าสิบห้า สัญญา เป็นเงิน ยี่สิบเก้าล้านเจ็ดหมื่นเก้าร้อย บาท ด้านการรับฝากเงิน หนึ่ง การรับฝากเงินจากสมาชิกประเภทออมทรัพย์ มียอดทั้งสิ้น สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบเก้า บาท หกสิบสาม สตางค์ สอง การรับฝากเงินจากสมาชิกประเภทออมทรัพย์พิเศษ มียอดเงินทั้งสิ้น สี่ร้อยห้าสิบห้าล้านสามแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบหก บาท สิบ สตางค์ สาม การรับฝากเงินจากสมาชิก ประเภทฝากประจำ ยี่สิบสี่ เดือน มียอดเงินทั้งสิ้น สี่สิบแปดล้านแปดแสนสามหมื่ เจ็ดพันสามร้อย บาท สี่ การรับฝากเงินจากสมาชิกประเภทเงินฝากออมทรัพย์พิเศษในโครงการต่างๆ ได้แก่ โครงการปทุมเกษียณสุขใจ โครงการครบรอบ ห้าสิบเจ็ด ปี โครงการสมาชิกสุขใจ ดอกเบี้ยไม่เกิน สองจุดห้าศูนย์ ต่อปี มียอดทั้งสิ้น เก้าร้อยแปดสิบเก้าล้านเก้าแสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสิบสี่ บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ เงินฝากจากสหกรณ์อื่นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อปี มียอดเงินทั้งสิ้น สี่ล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบสอง บาท ยี่สิบสาม สตางค์ รวมด้านการรับฝากทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบสอง บาท ยี่สิบ สตางค์ ด้านสวัสดิการ เรามีสวัสดิการให้แก่สมาชิกดังนี้ หนึ่ง ทุนการศึกษาบุตร สองร้อยยี่สิบสี่ ทุน เป็นเงินทั้งสิ้น ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาท สอง สวัสดิการสมาชิก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้น ห้าสิบเจ็ด ราย เป็นเงินทั้งสิ้น หกล้านหนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท สาม สวัสดิการกองทุนทดแทน ห้าสิบเจ็ด ราย เป็นเงินทั้งสิ้น เก้าล้านหกแสนห้าหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ บาท สี่ สวัสดิการช่วยเหลือค่าพวงหรีดงานศพของสมาชิกและครอบครัว เก้าสิบสี่ ราย เป็นเงินทั้งสิ้น หกหมื่นห้าพันหกร้อย บาท ห้า สวัสดิการสงเคราะห์เพื่อการศพของสมาชิกและครอบครัว สองร้อยหก ราย เป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านสามหมื่น บาท หก สวัสดิการบำเหน็จแก่สมาชิกที่เกษียณอายุราชการ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราย เป็นเงิน แปดแสนแปดหมื่นแปดพันสามร้อย บาท เจ็ด สวัสดิการแก่สมาชิกที่ประสบภัยธรรมชาติ เจ็ดสิบ ราย เป็นเงินทั้งสิ้น สองแสนหนึ่งพัน บาท การจัดกิจกรรมให้แก่สมาชิกดังนี้ หนึ่ง การจัดงานมุทิตาจิตให้กับสมาชิกผู้เกษียณอายุราชการไปแล้วเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างสมเกียรติในฐานะครู คือปูชนียบุคคลในการเกษียณอายุราชการ สอง ได้มีการจัดอบรมให้แก่สมาชิกใหม่ของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูปทุมธานีจำกัด ประจำปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน แปด รุ่น รวมทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบ คน สาม ได้มีการจัดการประชุมสัมมนาให้ความรู้กับผู้แทนสมาชิกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลของการดำเนินการในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายได้จากการให้กู้ยืม รายได้อื่นๆ และผลตอบแทนจากการลงทุนเป็นเงินทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบแปดล้านสองแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บาท ยี่สิบสอง สตางค์ ค่าใช้จ่าย เจ็ดสิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบสอง บาท หกสิบสอง สตางค์ กำไรสุทธิ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดล้านเก้าแสนแปดหมื่นห้าพันแปดสิบเอ็ด บาท ยี่สิบเก้า สตางค์ เพิ่มจากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก สิบห้า สิบเก้าล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบ บาท เก้าสิบสาม สตางค์ สำหรับการปันผลนั้น เราเน้นให้สมาชิกได้รับผลประโยชน์สูงสุด คณะกรรมการดำเนินการชุดที่ หกสิบหก ได้บริหารงานด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม เพื่อความมั่นคงของสหกรณ์ เป็นขวัญกำลังใจ และสวัสดิการให้แก่สมาชิกทุกท่านอย่างเท่าเทียมกัน สหกรณ์ออมทรัพย์ครูปทุมธานีจำกัด ขอขอบคุณมวลสมาชิกทุกท่าน ที่ให้ความไว้วางใจในการบริหารงานของคณะกรรมการมาด้วยดีโดยตลอด และเราขอให้คำมั่นสัญญาว่าจะดูแลสหกรณ์ ดูแลสมาชิกทุกท่าน มุ่งมั่นพัฒนาสหกรณ์ให้เป็นองค์กรเพื่อสมาชิก มีการบริหารงานที่เข้มแข็ง บุคลากรมืออาชีพ ปฏิบัติตามหลักธรรมาภิบาลตลอดไป ขอบคุณค่ะ